มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุดตลาดหุ้นอเมริกาอย่าง NASDAQ กับ S&P 500 ทะลุ All-Time High จุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้ง โอ้โห นักลงทุนหุ้นเทคนี่ฉลองกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าผมจะบอกว่าปาร์ตี้นี้มันเป็นแค่งานเปิดตัว เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นแหละครับ เพราะ main event ของจริงที่เงินกำลังจะไหลไปรวมกันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว และครั้งนี้อาจเป็นการเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนได้เลยเพราะล่าสุด แคที่ดูดจาก ARK Invest เจ้าแม่แห่งวงการลงทุนสายเทคออกมาฟันธงเปรี้ยงว่าบิตคอยน์อาจพุ่งได้ถึง 2,400%ไปแตะ 2.4 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ NASDAQ ล่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โหรอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คือได้อีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Digital Asset Live ที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคต พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง ที่ว่าทำไมตลาดหุ้น All Time High ถึงเป็นสัญญาณกระทิงสุดๆ ให้กับโลกคริปโตครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศตลาดเมื่อกี่เดือนก่อนหน้านี้ก่อน ตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้น Wall Street อยู่ในภาวะที่เรียกว่า The Great Tariff Panic หรือความตื่นตระหนกเรื่องกำแพงภาษี ตอนนั้นดัชนี S&P 500 ร่วงไปเกือบ 20%บรรยากาศมาคุมากครับ ทุกคนกลัวกันหมดเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าตลาดมันฟื้นตัวกลับมาทำ all time high ได้ในระยะเวลาที่สั้นกว่าปกติถึงครึ่งทาง เป็นการกลับตัวที่นักวิเคราะห์เรียกว่า stunning turnaround หรือการกลับตัวที่น่าทึ่งสุดๆครับ ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของงานนี้ก็คือหุ้นกลุ่มเทคที่พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่มันมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นครับ คือตลาดมันขึ้นมาทั้งที่นักลงทุนยังกังวลอยู่เลย หรือที่เขาเรียกว่า climbing a wall of worry คือปีนกำแพงแห่งความกังวลขึ้นไป เพราะอะไรครับ เพราะปัญหามันยังครบครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อที่ยังดื้อดัน ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ หรือสงครามการค้าที่ยังไม่มีความชัดเจน แม่คำถามคือ ถ้าพวกพี่ใหญ่ พวกกองทุน พวกวาฬยังกังวลกับเศรษฐกิจอยู่เลย แล้วทำไมกล้าเทเงินมหาศาลเข้าไปในสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดในตลาดหุ้นอย่างหุ้นเทคล่ะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เงินก้อนต่อไปจะไหลไปที่ไหน นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องในวันนี้ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Great Capital Rotation หรือการโยกย้ายเงินทุนครั้งใหญ่ ซึ่งผมจะแบ่งให้เห็นภาพชัดๆ 4 ข้อครับ ข้อแรกเลย เราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่าง NASDAQ กับ Bitcoin ก่อน ลองนึกภาพตามนะครับว่า NASDAQ กับ Bitcoin เนี่ยเหมือนรถแข่ง 2 คัน เมื่อก่อนอาจจะวิ่งกันคนละสนาม แต่ตอนนี้ไม่เพียงแต่จะวิ่งอยู่บนสนามเดียวกัน แต่บางทีคนขับยังเป็นคนเดียวกันอีกด้วย ข้อมูลมันฟ้องชัดครับ ล่าสุดเนี่ยความสัมพันธ์หรือ correlation ระหว่างการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin กับดัชนี NASDAQ 100 พุ่งไปแตะ 70%แล้วถ้าวัดในระยะยาว ความสัมพันธ์นี้สูงถึง 0.805 ซึ่งถือว่าสูงมาก นักวิเคราะห์จาก NASDAQ ถึงกับบอกเลยว่า Bitcoin ตอนนี้ทำตัวเหมือนเวอร์ชั่นขยายส่วนของ S&P 500 หรือพูดง่ายๆก็คือ ตอนปี 2024 ที่ S&P 500 บวก 24% Bitcoin พุ่งไป 135%ตอนปี 2022 ที่ S&P 500 ติดลบ 19% Bitcoin ดิ่งไป 65%เห็นภาพไหมครับ มันคือสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน แต่คริปโตจะเหวี่ยงแรงกว่าหลายเท่าตัว นี่คือเหตุผลที่เมื่อ NASDAQ ซึ่งเป็นตัวแทนของสินทรัพย์เสี่ยงพุ่งทะยาน มันจึงเป็นสัญญาณโดยตรงว่าเงินกำลังจะไหลมาที่สินทรัพย์ที่เสี่ยงและให้ผลตอบแทนสูงกว่าอย่างคริปโตนั่นเองครับ เอาล่ะทีนี้มาดูกันว่าพวก Big Boss พวกสถาบันการเงินระดับโลก เขาคิดและทำอะไรกันอยู่ ถึงได้บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องมโนของรายย่อยนะครับ Goldman Sachs แบงก์ยักษ์ใหญ่ที่เคยประมาทคริปโตไว้เยอะ วันนี้ไม่เพียงแต่จะเข้ามาดูนะครับ แต่เข้ามาซื้อด้วย ล่าสุด Goldman Sachs เพิ่มสัดส่วนการถือครอง Bitcoin ETF อย่างมหาศาล พวกเขามองว่าวงการคริปโตกำลังจะเกิดการควบรวมกิจการครั้งใหญ่ หรือ Wave of Consolidation ซึ่งเป็นสัญญาณของอุตสาหกรรมที่โตเต็มวัย แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ Goldman Sachs คาดการณ์ว่าโลกจะกำลังเข้าสู่ภาวะ stagflation คือเศรษฐกิจโตช้าแต่เงินเฟ้อสูง ซึ่งในสภาวะแบบนี้สินทรัพย์ที่มีจำกัดอย่างบิตคอยน์จะกลายเป็นของจำเป็นในพอร์ตลงทุนครับ ขนาดอดีตคู่ปรับอย่าง JP Morgan ตอนนี้ยังกลับลำเลยครับ นักวิเคราะห์ของเขาคาดการณ์ว่าบิตคอยน์จะทำผลงานได้ดีกว่าทองคำในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 นี้ โดยมีแรงสนับสนุนจากการที่บริษัทใหญ่ๆ รวมทั้งรัฐบาลในอเมริกา เริ่มเข้ามาเก็บบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์สำรองแล้ว แคทที่บูดจาก ARK Invest มาถึงตัวแม่สายกระทิงกันบ้างครับ แคทที่บูดให้เป้าบิตคอยน์ไว้ที่ 1.5 ถึง 2.4 ล้านเหรียญ โอ้โห ฟังแล้วขนลุก แต่ตรรกะของเขาง่ายมากครับ เขาบอกว่ามันคือการเจอกันของอุปทานที่ช็อกตลาด เพราะบิตคอยน์กว่า 40%ถูกเก็บลืมหรือหายไปจากระบบแล้ว มาเจอกับอุปทานที่ช็อกตลาด จากการที่สถาบันการเงินแค่แบ่งเงินจากพอร์ตมาลงทุนในบิตคอยน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และที่สำคัญคือแคที่บอกว่าบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่แปลกมาก คือเป็นได้ทั้ง Risk On พุ่งไปพร้อมตลาดหุ้น และ Risk Off เป็นหลุมหลบหนี้เวลาค่าเงินทั่วโลกเสื่อมอำนาจครับ ปิดท้ายด้วยเจ้าพ่อบิตคอยน์อย่างไมเคิลไซเลอร์เขาบอกว่า Bitcoin is chess การลงทุนในบิตคอยน์เหมือนการเล่นหมากรุก มันเป็นเกมระยะยาวที่ใช้กลยุทธ์ ไม่ใช่การซื้อขายด้วยความตื่นตระหนก สังเกตได้เลยว่าตอนที่มีความขัดแย้งในตะวันออกกลาง เขากลับเข้าซื้อบิตคอยน์เพิ่ม เพราะมองว่ามันคือสินทรัพย์ปลอดภัย และกลยุทธ์การทยอยซื้อของเขา มีสถิติชนะถึง 20 ต่อ 21 ครั้งในปีนี้ ชนะกองทุน hedge fund ส่วนใหญ่แบบขาดลอยเลยครับ ทีนี้เรามาขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นในระดับโลกกันบ้างครับทำไมเงินถึงต้องวิ่งหาบิตคอยน์ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ย ตอนนี้เฟดส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 2 ครั้งในปีนี้ การลดดอกเบี้ยก็เหมือนการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดี ให้กับสินทรัพย์เสี่ยงครับ เพราะมันทำให้การถือเงินสดเฉยๆไม่น่าสนใจอีกต่อไป เงินก็จะถูกนำออกมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นครับ Trend De-dollarization นี่คือเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญมากครับ การที่บิตคอยน์วิ่งไปพร้อมตลาดหุ้น ไม่ใช่แค่เพราะนักลงทุนกล้าเสี่ยงอย่างเดียว แต่มันคือการป้องกันความเสี่ยงร่วมกันจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง เราจะเห็นเลยว่าเมื่อไรที่ดัชนี Dollar Index DXY ร่วง ทั้งหุ้นและบิตคอยน์จะพุ่งขึ้นพร้อมกัน นี่คือสัญญาณของการเสื่อมศรัทธาในเงินกระดาษครับ อย่างที่แคที่วูดยกตัวอย่าง ค่าเงินไนจีเรียร่วงไป 50-60%ค่าเงินอียิปต์หายไป 40%มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ และนโยบายที่เป็นมิตรกับคริปโต รัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันมีท่าทีที่เป็นมิตรกับคริปโตมากขึ้น มีการยกเลิกระบบที่ทำให้ธนาคารไม่กล้ารับฝากคริปโต และกำลังผลักดันกฎหมาย stablecoin ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เคยเป็นอุปสรรคสำคัญในอดีตครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย แล้วเงินมันจะไหลไปที่ไหนต่อ มันมีstep ของมันครับ ด่านแรกคือ Digital Gold Bitcoin เงินก้อนแรกของสถาบันจะไหลเข้าบิตคอยน์ก่อนเสมอ เพราะมันเป็นที่รู้จักมากที่สุด สภาพคล่องสูงสุด และตอนนี้ก็มี ETF ที่ถูกกฎหมายแล้ว นี่คือฐานที่มั่นแรกครับ ด่านที่ 2 คือ Altcoin Season เพราะบิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่ นักลงทุนก็จะเริ่มเทขายทำกำไร แล้วโยกเงินกำไรนั้นไปลงทุนใน altcoin ตัวอื่น ๆ ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า เพื่อมองหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นไปอีกครับ นี่คือวงจรคลาสสิกของตลาดคริปโตเลยครับ แล้วเอาคอยกลุ่มไหนล่ะ ที่จะเป็นดาวเด่นรับเงินรอบนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะสรุปแผนการเล่นของ Smart Money ให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะครับ ว่าเงินจะไหลไปทางไหนบ้าง หมวดแรกเลยคือทองคำดิจิตอลหรือ digital gold แน่นอนครับว่านี่คือ Bitcoin BTC มันเป็นด่านแรกของเงินสถาบันเสมอครับ เพราะมันคือตัวที่ปลอดภัยที่สุดในโลกคริปโต ใช้ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อและความไม่แน่นอนของโลกได้ดีที่สุดครับ หมวดที่ 2 เทคโนโลยีความเร็วสูง หรือ High Speed Tech กลุ่มนี้เปรียบเสมือน NASDAQ ของโลกคริปโตเลยครับ ตัวเด่นๆ ก็คือ Solana หรือ SOL และเหรียญในระบบนิเวศของมัน พวกนี้จะได้ประโยชน์เต็มๆ จากบรรยากาศ Risk On และความต้องการใช้งานที่สูง แถมยังมีโอกาสเรื่อง Spot ETF ในอนาคตอีกด้วย หมวดที่ 3 ปฏิวัติ AI หรือ The AI Revolution อันนี้ชัดเจนมากครับ มันสะท้อนกระแส AI Boom ที่ขับเคลื่อนตลาด NASDAQ โดยตรง เป็นการเดิมพันบนการมาเจอกันของ 2 เทรนด์เทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ โปรเจกต์ที่น่าจับตามองก็เช่น Artificial Super Intelligence หรือ FET หรือ BitTensor หรือ THOR ครับ และหมวดสุดท้ายครับ Wall Street บนบล็อกเชน นี่คือธีมของ Real World Asset หรือ RWA ที่สถาบันการเงินอย่าง Goldman Sachs กำลังจับตามองอยู่ครับ มันคือโอกาสของตลาดระดับล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับ โปรเจกต์ที่น่าสนใจในกลุ่มนี้ก็คือ Ondo Finance หรือ ONDO ที่ทำเรื่องพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และ Chainlink ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของวงการนี้เลยครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณเห็นข่าวว่า NASDAQ ทำ all time high อย่ามองว่ามันเป็นแค่เรื่องของตลาดหุ้น แต่มองมันให้เป็นพลุสัญญาณขนาดใหญ่ที่กำลังถูกจุดขึ้นมาครับ มันคือสัญญาณของปฏิกิริยาลูกโซ่ NASDAQ All Time High สะท้อนว่านักลงทุนกล้าเสี่ยงสุดๆ หรือ Risk On มาเจอกับค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าและความกลัวทางภูมิรัฐศาสตร์ บีบให้เกิดการยกย้ายเงินทุนครั้งใหญ่ เงินไหลออกจากเงินกระดาษไปสู่สินทรัพย์ที่มีจำกัดและเติบโตสูง เป้าหมายแรกคือหุ้นเทค เป้าหมายต่อไปคือบิตคอยน์และจากนั้นก็จะล้นไปสู่เอาคอยที่มีศักยภาพสูงอย่างกลุ่ม AI และ RWA ครับ นี่ไม่ใช่ฟองสบู่ที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภเหมือนรอบก่อนนะครับ แต่มันคือการปรับราคาของสินทรัพย์ครั้งพื้นฐาน หรือ Fundamental Repricing ในโลกที่กำลังเสื่อมศรัทธาในเงินแบบเดิมแล้ว เกมกำลังเปลี่ยนไปแล้วครับ และ NASDAQ แค่กำลังบอกเราว่าใครเป็นคนเดินหมากตัวแรก คำถามที่แท้จริงคือ คุณพร้อมที่จะเดินหมากตัวต่อไปแล้วหรือยังครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ๆ ในโลกอนาคต ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม subscribe เลย มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ